สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เพื่อนจะพามาทำนะครับกับโฟลทมะนาวนะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับอร่อยอร่อยนะครับที่สำคัญนะครับบรรเทาความร้อนได้ดีในช่วงนี้ด้วยนะครับโอเคครับเรามาเริ่มต้นการทำกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับเราใช้น้ำอัดลมสีขาวนะครับจะใช้เป็นพวกสไปซ์หรือเซเว่นอัพก็ได้นะครับนี่แต่ต้องเป็นแบบสีขาวนะครับเพราะว่ามันจะมีรสหวานๆนะจ๊ะ นี่แล้วต้องแช่ให้เย็นก่อนด้วยนะจากนั้นนะครับเราก็ใช้นะครับกับไอศครีมมะนาวนะครับนี่ใส่ครีมมะนาวไป นี่เดี๋ยวแม่จะใส่ลงไปนะครับ ปึ๊บนะครับนี่ใส่ไปเยอะๆเลยนะ นี่ ลูกที่หนึ่งนะครับ นี่ลูกที่สองนะจ๊ะ แล้วก็ นี่ ลูกที่สามจ้าใส่ไปเยอะๆเลยนะมันจะอร่อยนะครับนี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่อย่างนี้เลย ใส่ไปเยอะๆเลย นะครับ ลูกที่สี่นะจ๊ะ นี่เต็ม สวยงามสวยงาม นี่สีสวยครับปึ๊บปึ๊บใส่แก้วใหญ่ๆสีสวยไหมสีเขียวสวยมาก จากนั้นนะครับเราก็ใส่น้ำผึ้งลงไปนะครับนิดนึงนะครับให้เป็นท็อปปิ้งนิดนึงนะนี่อันนี้เป็นน้ำผึ้งของพี่อั้นนะครับน้ำผึ้งดาวพี่ชายกลางนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะจ๊ะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงไป และเพื่อความสวยงามอีกรอบนึงนะครับก็จะต้องมีนี่นะจ๊ะ กับ นี่ครับช็อกโกแลตเกล็ดตรงนี้เข้าไปเทลงไป ราดลงไปบนหน้านี่สวยงาม นี่สวยงามสวยงามและแน่นอนนะครับเมนูนี้แค่นี้มันเปรี้ยวไม่พอนะสำหรับคนชอบเปรี้ยวเราก็บีบน้ำมะนาวนะครับไปครึ่งซี่นะแบบนี่มันเปรี้ยวๆไปเลยจ้านี่เปรี้ยวๆไปเลยจ้าตึ๊ดโอ้โหแค่นี้แหละครับก็เสร็จแล้วนะครับ อืมดมกลิ่น เฮ้ยกลิ่นดีกลิ่นดีเปรี้ยวมากๆนี่คราวนี้ก็คนให้เข้ากัน นี่นะครับเอาไอติมกับ นี่ครับน้ำมะนาวให้เข้ากันนะจ๊ะ นี่กลิ่นหอมกลิ่นหอม นี่ดูดไปก่อน อือหือชื่นใจครับชื่นใจมาก นี่ อ่ะ เห็นไหมครับสีเขียวสวยงาม นี่ อร่อยครับ อากาศร้อนๆอ่ะมันจะต้องได้เมนูเย็นๆอย่างเงี้ยครับมันถึงอร่อยนะจ๊ะ อ่ะ พาทำเสร็จแล้วครับปึ๊บอ่ะ นี่เดี๋ยวกินไปพร้อมกันนะจ๊ะนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อืม ความเย็นมันขึ้นหัวครับอร่อยอร่อยอร่อย มีความซ่าของ น้ำอัดลมด้วยครับ เมนูเนี้ยใครชอบเปรี้ยวนะครับกินได้นะจ๊ะ อืมนี่นี่นี่ อร่อยมากครับคลายร้อนดี ยิ่งเวลากินนะ มีรสซ่าเข้ามาด้วย ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับดังนั้นเนี่ยเราออกไปกินไอติมนี้ข้างนอกไม่ได้ครับเราก็ต้องทำเองที่บ้านนะจ๊ะ เพราะมีหลายเมนูครับมันเป็นเมนูง่ายๆไงเราก็ทำเองที่บ้านได้อันเนี้ย ส่วนมากนะครับเขาจะมักจะใช้เป็นพวกอะไร เมนูโฟสอ่ะเขาก็จะใช้เป็นโค้กใช่ไหม แล้วก็ข้างบนนะครับก็วานิลานะครับแต่ว่าเมนูนั้นมันไม่เปรี้ยวไง อากาศร้อนๆกินเปรี้ยวๆอร่อยๆนะครับ เนี่ย ยิ่งเนี่ยเห็นไหม มันไปรวมกับตอนที่มะนาวรวมกับไอ้พวกนะครับสไปซ์นะครับหรือว่าเซเว่นอัพที่เราใส่ลงไปเนี่ย ความเปรี้ยวคูณสองอร่อยอร่อย ได้หมดละ อร่อย แต่ว่าต้องระวังไว้นิดนึงนะครับไอเนี่ย ต้องใส่เหนือบนไอติมให้ดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณใส่เนี้ยเหนือบนไอติมไม่ดีนะครับ มันจะหล่นไปอยู่ข้างล่างนะครับ วันนี้อากาศดีนะนอกจาก ถือฤกษ์นะครับในการทำ เนี่ยโฟนมะนาวแล้วแบบโอ้ นะครับลมก็แบบดีนะเมื่อกี้นะครับก่อนที่พี่อั้นจะอัดเนี่ยเฮ้ยร้อนร้อนนะครับลมไม่มาว่าพอทำเสร็จแล้วแบบลมมานะครับกินในช่วงที่ลมมาโอ้ฟินมากฟินมาก ช่วงนี้โควิดระบาดก็ดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะครับ หน้ากากอนามัยเดี๋ยวนี้เขาต้องให้เราใส่สองชั้นแล้วนะ เขาแนะนำนะครับว่าใส่สองชั้นปลอดภัยกว่าไม่อยากจะบอกนะครับแค่ใส่ชั้นเดียวก็หายใจลำบากนะครับแต่ว่าก็ต้องเพื่อความปลอดภัยเนาะเราก็ต้องทำตามที่เขาแนะนำนะครับถ้าเกิดใครสะดวกใส่สองชั้นก็ใส่สองชั้นไปนะ อืม หมดแล้วนะจ๊ะ อร่อยมากครับกับเมนูนี้นะครับสำหรับคนชอบทานเปรี้ยวนะครับก็ลองเอาไปกับทำดูกันที่บ้านครับอร่อยนะจ๊ะอร่อยโอเคครับทุกคนจบการพาทำคลิปนี้แบบเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในเมนูหน้าครับผม